ทุกคนค่ะวันนี้เรามาตัดต่อด้วยมือถือเครื่องเดียวกันค่ะ ใช้แอป kinemaster ค่ะ โดยเข้าที่แอป kinemaster แล้วก็กดโปรเจกต์ใหม่ หลังจากนั้นเราก็เลือกขนาดของคลิปวิดีโอที่เราจะตัดเลยนะคะ พอเลือกได้แล้วกดปุ่มเสร็จ ปุ่มสีส้มด้านล่างค่ะ แล้วแอปก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ให้เราเลือกคลิปวิดีโอ หรือว่ารูปภาพที่เราต้องการตัดค่ะ ทุกคนเลือกมาเลยนะคะ พอเลือกได้แล้วบางเครื่องเนี่ยจะให้แปลงไฟล์เพราะว่าไฟล์ใหญ่มาก ก็รอสักครู่หนึ่งนะคะ พอแปลงไฟล์เสร็จแล้วนะคะ ก็เสร็จสมบูรณ์ จะได้คลิปวิดีโอออกมาแล้วค่ะ การเลื่อนดูคลิปวิดีโอเนี่ยเราสามารถย่อหรือว่าขยายได้โดยใช้นิ้ว2นิ้วของเรานั่นเองนะคะ ย่อแล้วก็ขยาย พอได้แล้วนะคะ ก็กดที่ปุ่มปิดเลย หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนลองเลื่อนดูคลิปของตัวเองดูว่าครบถ้วนไหม เราจะมาทำความรู้จักเครื่องมือต่างๆก่อน เครื่องมือแรกนะคะ ก็คือการกลับไปหน้าแรกค่ะ อันที่2คือย้อนกลับ 3 ก็เหมือนกัน อันที่4นะคะ ก็คือการจับภาพ มีจับภาพหลายอย่างเลย เป็นภาพนิ่งด้วย อันที่5คือการตั้งค่าโปรเจกต์ค่ะ อันที่6คือการย้อนดูไทม์ไลน์การตัดต่อ ไปดูการตัดต่อของเราว่ามีการตัดต่ออะไรบ้าง อันสุดท้ายคือการเลื่อนเส้นไทม์ไลน์ไปท้ายสุด และอันบนนี้ค่ะ ทางขวาคือการบันทึกแล้วก็การแชร์คลิปวิดีโอค่ะ อันต่อมาค่ะคือ media สามารถเพิ่มคลิปหรือว่าวิดีโอเพิ่มเติมที่ต้องการตัดต่อได้ อันต่อมาคือ layer ค่ะ มีทั้งเอฟเฟกต์สติกเกอร์ ตัวอักษรแล้วก็วาดเขียนรวมถึง media ด้วย อันต่อมาคือเสียงต่างๆ แล้วก็สามารถอัดเสียงลงไปในแอปนี้ได้เลยนะคะทุกคน มาเริ่มตัดต่อกันเลยค่ะทุกคน ก่อนอื่นเนี่ย เวลาเราตัดต่อเราก็ต้องกดที่คลิปก่อน แล้วก็จะมีรูปกรรไกรขึ้นมานะคะ อันแรกเนี่ยก็คือการตัดฝั่งซ้ายของหัวอ่าน ด้านซ้ายของคลิปของเราเนี่ยจะหายไปหมดเลย ส่วนอันที่2ค่ะ กดที่คลิปเหมือนเดิม กดที่รูปกรรไกรค่ะ คือการตัดฝั่งขวาของหัวอ่าน ด้านขวาของหัวอ่านเราเนี่ย ถ้าเรากดปุ่มนี้ปุ๊บ ก็จะหายไปหมดเลยแบบนี้ค่ะ อันต่อมานะคะ ก็คือการตัดแบบแยก ตัดแบบแยกก็คือ2ฝั่งเนี่ยจะแยกออกจากกัน เป็นแบบนี้ และอันสุดท้ายนะคะก็คือการตัดแบบแทรกภาพนิ่งนะคะ ถ้าเกิดว่าเราตัดปุ๊บเนี่ยก็จะเกิดภาพนิ่งขึ้นมานะคะ นี่คือการตัด ถ้าทุกคนอยากจะเอาคลิปวิดีโอที่เราตัดเนี่ยออก ก็ให้ทุกคนคลิกนะคะที่คลิปวิดีโอที่เราต้องการจะทิ้งเนี่ย แล้วก็กดปุ่มถังขยะได้เลยแบบนี้ มาทำการใส่ตัวอักษรให้กับคลิปวิดีโอของเรากันค่ะ ไปที่มีเดียแล้วกดปุ่มตัว T หรือว่าข้อความ ไปที่มีเดียกดปุ่มตัว T แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการออกมาได้เลยค่ะถ้าหากว่าใครพิมพ์เสร็จแล้ว ให้กดที่ปุ่มตกลงค่ะ ก็จะได้ข้อความเราสามารถปรับขนาดข้อความได้เลย โดยการใช้นิ้วเนี่ยจิ้มตรงบริเวณลูกศรขอบขอบของตัวอักษรนะคะ แล้วก็เลื่อนปรับก็ได้เลย สามารถปรับฟอนต์รูปแบบของตัวอักษร เลือกฟอนต์ที่เราต้องการได้เลยนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายถูกถ้าได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาทำการปรับเลือกสีของตัวอักษร ขอบ หรือว่าการฟุ้งกระจาย หรือว่าแม้แต่จะเป็นพื้นหลัง แล้วก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตามที่เราต้องการ สามารถปรับได้เลย ปรับได้ง่ายมากๆเลยนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าเราได้ขนาดแล้วก็สีที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็มาคลิกเลือกไทม์ไลน์ของตัวอักษรด้านล่างค่ะ ที่เป็นบรรทัดที่เป็นไทม์ไลน์ของตัวอักษร เราก็เลือกเลยว่าจะให้ตัวอักษรเนี่ยมีความยาวอยู่ตรงไหนของคลิปวิดีโอ ในที่นี้เลือกยาวจนหมดคลิปวิดีโอเลยนะคะ หลังจากนั้นกดลูกศรด้านบนถ้าเกิดว่าเสร็จแล้วเราลองเช็คความเรียบร้อยดูสักครู่หนึ่งก่อนที่จะบันทึกนะคะ ต่อมาเป็นการบันทึกค่ะ กดปุ่มด้านบนสุดเลยเป็นการบันทึกคลิปวิดีโอของเราออกมา ก็จะมีคุณภาพของคลิปวิดีโอให้เราเลือกว่าเราอยากได้ขนาดไหน ความละเอียดแล้วก็ได้แล้วก็กดบันทึกคลิปวิดีโอด้านล่างได้เลยค่ะ และทีนี้ก็รอแป๊บหนึ่ง ถ้าเกิดว่าใครใช้ฟรีก็จะขึ้นโฆษณาแบบนี้นะคะ ให้กดข้ามไปค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของคลิปวิดีโอก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ เปิดคลิปวิดีโอขึ้นมาเลย สำหรับคลิปวันนี้ก็จบลงแล้ว หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ ถ้าเกิดว่าได้รับประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ หรือว่าคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชมกันอีก สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ